ดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ พี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งสองสาม action หวัดดีจ้า มาแล้วอีหลามาแล้ว โอ้ใส่เสื้อ
หน้าหนูมันกลมเหมือนซาลาเปา
ใส่เสื้อพ่อนนท์
เสื้อพ่อโจกับพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
บ่ข้างหน้าข้างหัวเสื้อพ่อนนท์บ่แม่นบ่ลูก
บ่จ้า
เสื้อพ่อนนท์แต่ว่าข้างหลังเพิ่นสกรีน
อ๋อเสือพนนจ้า
ไลฟ์สดติลูก
ให้แม่นมต่อสายไฟ
40 บาท
ให้แม่นมต่อได้
เศร้านี่ใครอะไล่
แม่นมจ้า เพิ่นบอกว่าให้แม่นมต่อสายไฟ
ถามแม่นมให้กินข้าวเดียวก็นี่นะประเด็นนี่ล่ะประเด็นหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ
ใส่แม่นุ่มนี่บ่เสื้อดำๆนี่บ่แม่นุ่มฮะปอมแปมแม่นุ่มบ่นี่
อาบแล้ววันนี้ถอยไปค่ะถอยมาได้เป็นอ่อน
โอ้
ปอกสายไฟแมนค่ะ แม่นุ่มปอกสายไฟปอกสายไฟจากไหนก็ซื้อมาใหม่
เขาจะต่อให้เลยเขาบอกว่าจ้างซอกุ้งเลย
บ่ต้องจ้างของไอ้คือเก่าหั่นล่ะ
อาชีพเดิมของแม่นุ่มคือปอกสายไฟค่ะ
อ๋ออันนี้
สายไฟมีกลุ่มครับก็บริษัทอันก่อสร้างอยู่นี่หลายหลายถ้าสู้ว่าต่อกันยาวทุกสายนี่ฮอดบันแพง
เอาพี่ไปป้านะ
อย่าลืมกินข้าวด้วย
ถ้าสู้ว่าต่อกันเลี้ยงกันนี่ยาวฮอดบันแพง
โอ้มีกับเขาวข้าวมาแล้ว เดี๋ยวค่อยกิน อันนี้ไลฟ์สด
เออตอนเนี้ยว่ามันยาวฮอดบันแพงพุ่นล่ะ
มันหันแสงหันสะท้อน
เล็กหน่อยถ้าผู้เฒ่าใช้ห้องบ่คือกันนะ
แสง
หรือว่าเฮาเฒ่าบ่
พอนางวินมาดินี่นอนบ้านพี่น้องเกี่ยวมา
ท้องแดงไปขายแม่จ้าแต่กี้บ้านหนูเฮ็ดอัน รับซื้อของเก่าจ้าหนูก็นั่งปอกอันท้องแดงไป
ทองแดง
เห็นบ่
เอาท้องแดง
เขามีลูกศิษย์แล้วนี่
บอกท้องแดงหรือว่าไปลักท้องแดงลูก
เอาท้องแดงไปเผาจ้าไปเผาแล้วก็เอาไปขายร้าน
โอเค แล้วสมัยตะกี้เนาะเป็นเด็กน้อยเนาะเล็กไปลักเล็กไปขายพี่น้องเอ้
อุ้ยก็เลยสายไฟมานี่คือบุญยิ่งเลย
ย
ต้อมแปมทำไม FC เขาถามเยอะจังต้อมแปมเพราะนี่แต่คำถามเดียวว่าอาบน้ำยังอาบน้ำยังอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
มันเป็นคอนเทนต์
ขั้นเป็นไม่ไม่ก็คืออาบแล้วขั้นเก่าๆอ่ะคือบ่ขั้นอาบพี่น้องคะขั้นแน่เห็นแบบว่าผิวอันผิวแหลกว่าปกติแสดงมาอาบแล้วขั้นขาว
ทั้งลูกเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นมคนสวย
สิได้ไปเป็นตลกแล้วล่ะบ่อาบสิพาลูกพาเต่า
ว่าสิพาไปว่าสิไปยางเหรียญยืดเจออยู่ด้วยนี่ ไปไหมนี่ฮักแพงไปไหมนี่
เดี๋ยวจะไปหาถุงน่องมาไว้ให้เลย
ไปอยู่จ้าแพงสิไปซื้ออันรองเท้าผ้าใบจ้า
ถุงน่องอีหล่า
ที่ว่าจะไปหาซื้อเสื้อ
สิมีบ่กับของใส่
เชิ้ต
ได้
มันขาย
<laughs> โอ้ถุงละ20ครับอีหลาเพิ่งมาครับ ยังบ่ทันกินข้าวอยู่ ยังไม่ทันทานข้าวอยู่
บ่ว่าแต่อีหล่าเขามาหรือว่าสมมุติว่ามีศิลปิน
จ้า
นี่ครับพี่น้อง
เขามาใหม่
โอ้สำนี
อิหยังก่อจ้า
ในวงใหม่ก็ต้องเบิ่งแยงช่วยกันพี่ๆในวงก็เบิ่งแยง
มีหนอนบ่จ้า
มันก็บ่แม่นมันก็บ่ได้แม่นว่าแค่
เพราะว่าเป็น แม่น
หนู
น้อง
แม่นเป็นองค์กรเดียวกัน
ย้านหนอนเอาอยู่จ้า
พี่ก็ดูแลมาตลอดนะ
ถุงละจักบาทจ้า
ตั้งแต่ปลาลูกคอกตั้งแต่ไหน
เอาอยู่จ้า
คือหนูเข้ามาจั่งซี้ก็มีพี่ๆเบิ่งแยงคือกันคือมันเป็นแบบว่าระบบครอบครัวแหมพี่น้องเบิ่งกัน
อ้าว นี่เด้
บักหันจ้าบ่มีหนอนบ่จ้า
หนูมานี่ก็พ่อเขมพี่ฮอดดี้พี่กานต์ชัย
หนูย้านหนอน
บางคนมาก็ ไม่ได้แบบมีอะไรมาเลยนะ บางคนมามีหมอนใบเดียวกับสาดผืนเดียวจริง
น้องฮักแพง
อันนี้บักทันเด้อจ้า
เอาคือกันนะเนาะเอื้อยกับน้องเนาะ
แต่คนไหนคนกินนะลูกคนมาคันนะ
กินบักทันนะจ้าเพิ่นว่าบักทันบ่มีหนอน
ของแถมตรงมีหนอนได้ลูก
ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ยังเปิดรับออดิชั่นอยู่นะคะพี่น้องค่ะ
ครับ แต่คิดว่าอย่าฟ้อง
แม่น
มีความสามารถอะไรมาได้เลย แต่ว่าพ่อโจไม่ได้ประกาศหรอกแต่ก็ลองมาได้
กำลังติดตามที่กัน
ครับ
แปมปฏิพรค่ะพี่น้องเพชรบ้านแพง
มาครับมาแล้วก็มาคุยทักทายครับ FC
ปอมแปมชื่อเฟซว่าอะไร
ครับไลฟ์สดทาง
ปอมแปมปฏิพรเพชรบ้านแพงพี่น้อง
เพจช่อง YouTube
หลานก่อนลูก
คนหลายปานใด
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอีหลา
น้องแปง
เพิ่งออกมาจากที่พักครับเขาก็ท่านได้
2,800
อะไรสามพัน
กินอยู่ครับ
ปอมแปมไปอันซื้อของกันค่ะพี่น้องค่ะไปย่างมือถุงหน่อยเพิ่นไม่ถุงน่องสีเดียว
เธอไปซื้อของไหนเนี่ย เดี๋ยวทาบอกกดก่อนมันไปใส่
อร่อยพันด้วยครับมากินจ้ากินบักทัน ซื้อน้ำเพิ่น20 บาทจ้าว่างั้น แซ่บบ่แซ่บจ้า
สวัสดีพี่เปาด้วยนะครับช่องใหญ่สวัสดีพี่เปาด้วยนะครับ
ดีครับ
พี่เปานั่งวินเลยนะครับ
คอยถ่ายคลิปครับเพราะว่าคอยมักไลฟ์สด
เป็นว่าอย่างลูกเป็นว่าล่างในเด้อเป็นว่า
คอยไลฟ์สดบ่ได้คอยชอบเห็นคอมเมนต์ที่อย่างที่มันบ่ดีหรอกคอยไว้
เชียวครับพี่น้อง กีฬากินนั่นมาขั้นครับพี่น้อง เอาพี่น้องอีก10 นาทีครับพี่น้องเดี๋ยวก็ลงแล้วครับพี่น้องเพราะว่า เพิ่นให้ไล่บ่โดนครับเพราะว่าต้องให้เพิ่นไป
ยังไม่กินข้าว
เนี่ยไปธุระ
กินข้าวหรือยังยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวด้วย มีอะไรที่ต้องใช้เยอะ
พักก่อน
บ่ไปเดินฟิวบ่
อืม
หนูสิอั่นไปย่างนำอั่นฟุตบาทจ้าหารองเท้าผ้าใบ
โอ้ยเด็กหน่อยเอ้ย
นะ
ไปยางน้ำ
บ่จ้าว่าหั้นพ่อมาหาเพิ่นว่าอั่น นำฟุตบาทมีรองเท้าผ้าใบขาย
บ่
อ๋อ สิบ่ขึ้นห้างว่าซั่นซะ
ไปยางน้ำฟุตบาทโอ้ยดีเนี่ย
นั่นแล้วของถูกดี
หนูบ่มีเงินเข้าห้างค่ะ
เออใจเย็นลูกเก็บกำเอาเดี๋ยวกับนี่ <laughs> โอ้ยเด็กหน่อยเอ้ย
มื้อนี้อยู่ตลาดเป็นซ่าจ้า
อันนี้ AC เอามาให้บ่หรือซื้อมาลูก สายไฟ
ซื้อเองจ้ะ
ซื้อเองจ้าฝากอันพ่อหมูไปซื้อจ้า
ซื้อเองบ่
คืออย่าง
พัดลมปลั๊กไฟ
เอาพัดลมซื้อเอง
พัดลมสายปลั๊กปลั๊กไฟ เดี๋ยวพ่อเอาเครื่องมือมาต่อให้ มีเครื่องมืออยู่ ต่อปลั๊กแม่นบ่
เดี๋ยวคนต่อเดี๋ยวคนติดต่ออยู่มีคนต่ออยู่
ถือว่าบ่มีคนต่อสิมาต่อให้นะ
อ่านท่านอยู่บ่ลูก
บักทันภาษาไทยเขาเรียกว่าบักอิหยังจ้า
พุทธาลูก
พุทราค่ะ
พุทราหนุ่มโสด
โอ้ยเด็กเนาะ
บัตรกลุ่มปิด129 บาท1วัน แมนจ้า มีลุงแมนมาทุกมือนะจ้า
กับน้องฮักแพงครับ
ก่อนวัน ค่ะ
วันที่4ลูก
เพิ่น เพิ่งมาถึงครับ มาก็มาไลฟ์สด
มะทันธนพร
เนาะ
มะทัน
ทันไหมล่ะ
ต้องถามพี่เปาลูก
ทันไหมล่ะมาทัน มาทันสรุปทันไหมมาทัน
ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับอัปเดตว่าน้องฮักแพงมาถึง
ป้าเหลือเรียกบักตัน
มาตัน
หลังเวทีเรียบร้อยครับ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 2ครับ บ่าย 2กว่าๆครับ
มาตาน
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ
ขอตังค์พ่อตุ้ยพ่อตุ้ยใจดี
ช่องป๋าโก้ลำเพลิน
อ่ะได้
บอจ้า
Official ครับนำเสนอน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะครับผม
พรุ่งนี้แสดงที่ไหนครับ
พรุ่งนี้อ่ะที่เขาตาโลใช่ไหม
สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะครับผม
ใช่ใช่พรุ่งนี้พัทยา
พรุ่งนี้ชลบุรีลูก
ครับ
ชลบุรี
ไป
ขอบคุณทุก
จ้า
ตะเลตะเล
การติดตามครับพี่น้องครับ
มือ
มืออื่น
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม
อื่นพ่อสนมาสิพาหนูไป
สวัสดีครับ
เดินทะเลจ้า
ลูกเอาน้ำใส่ขวดแม่พอมานะ
โอเคจ้า
น้ำทะเลขวด